สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดอัปเดตสถานะภัยพิบัติโลกนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะก็พูดไปเรื่อยๆ ดูวันที่เป็นหลักก็แล้วกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ แปด มิยอสองห้าหกเจ็ด หัวข้อย่อยนะ สังคมคนแก่คือภัยพิบัติตัวจริง ภาระของลูกหลาน <laughs> ทุกคนจะต้องการคนแก่นึกถึงอนาคตในอีกไม่นาน ฝากไว้สำหรับคนที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ท่านจะต้องคิดอย่างลุงแล้วนะ คือจะอยู่อย่างไรตอนที่เราแก่ชราพ้นวัยทำงานไปแล้ว ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีทรัพยากร ไม่มีเงินทอง ไม่มีโอกาสที่จะเอาตัวรอดด้วยตนเองได้นะครับ นั่นแหละคือภัยพิบัติโลกที่ลุงหมายถึงนั่นแหละ <laughs> นะครับ ทุกคนบนโลกนี้จะเจอเหมือนกันหมด ยกเว้นประเทศหรือสังคมที่เขามีรัฐสวัสดิการดี แต่ว่าต้องตอบตัวเองก่อนนะว่าเราอยู่ในสังคมแบบอย่างนั้นหรือเปล่า เราโชคดีขนาดนั้นขนาดนั้นเชียวหรือ ถ้าไม่โชคดีเนี่ย ก็คลิปนี้นะ คลิปเรื่องอัปเดตสถานะภัยพิบัติโลกเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้ท่านได้มองเห็นช่องทางหรือโอกาสที่จะเอาตัวรอดได้ในยามแก่ชรานะครับ เรามาฟังดูกันว่ามันมีสาระที่ควรควรแก่การนำไปคิดหรือเป็นประโยชน์อย่างไรนะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าภัยพิบัติโลกเนี่ยในที่นี้ของหลุมหมายถึงภัยพิบัติส่วนตนนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเดือดร้อน มันไม่ใช่ของไกลตัวนะ มันเป็นของที่เราทุกคนจะต้องประสบและเจอนะครับ อ่า เป็นของเป็น เป็นของสามัญธรรมดาในโลกนะ จึงเรียกว่าภัยพิบัติโลก <laughs> นะครับ โอเค ข้อที่สอง สถานการณ์โดยรวมรอบๆโลกเนี่ย นี่ในสังคมโลกเนี่ยมันตกต่ำลงนะ เอาตั้งแต่สิ่งที่อยู่แวดล้อมใกล้ตัวเราเองเนี่ย มันคิดว่ายังไงอ่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ จนปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย มันเป็นอย่างไร มันดีขึ้น มันเท่าเดิม หรือมันแย่ลงทำนองนี้นะครับ สำหรับลุงแล้วเนี่ยก็คือว่ามันแย่ลงนะ อืม แต่สมัยก่อนนั้นในน้ำมีปลาในนามีข้าว เดี๋ยวนี้ในน้ำมันมีแต่อะไรล่ะ <laughs> มันมีมันมีแต่อ่าอ่ามลพิษใช่ไหมครับ น้ำไม่สะอาดนะ ปลาเปลือก็เหลือแต่บางพันธุ์บางบางสายพันธุ์ซึ่งมันมันน้อยนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่ก่อนน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังมีปลาตะเพียนอ่าปลาตะเพียนอ่าปลากระพงเนี่ยกระพงขาวกระพงแดง เดี๋ยวนี้มีแม่ <laughs> แต่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแถวปากอ่าวนะ ลึกเข้ามาประมาณห้ากิโลพวกนี้ยังมีปูทะเลเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปภัยจากสงคราม สงคราม สงคราม ทั้งใน ท้องถิ่นนะ รบกันเองระหว่าง นัก นักการเมืองฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่าย หัว โบราณฝ่ายหัวก้าวหน้านะขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ สงครามในระหว่างประเทศในระหว่างภูมิภาคอย่างเช่นสงครามในยูเครนกับรัสเซีย สงครามระหว่างยิว นะครับกับอาหรับ ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวัน ทำนองนี้เป็นต้นสงครามในพม่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อสามเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่ในภาพรวมๆแล้วก็คือรายได้มันต่ำ นะครับข้าวของแพง มันสวนทางกับรายได้นะครับ ทำให้ความเป็นอยู่มันลำบากฝืดเคืองนะครับ คุณคุณภาพชีวิตก็ตกต่ำ เป็นผลให้ คุณธรรมศีลธรรมเนี่ยมันเสื่อมลงเพราะว่าคนไม่มีเวลา ไม่มีความใส่ใจที่จะมาปฏิบัติธรรมกันนะครับมัวแต่มานั่งเอาตัวรอดกัน ตะเกียกตะกายที่จะเอาตัวรอดให้มันพ้นทุกข์ทุกข์ทั้งไหนทุกข์ทั้งโลกอ่ะ คือลาภยศสุขสรรเสริญน่ะนะครับมันไม่เพียงพอที่จะดำรงตนอยู่ได้ อย่างมีคุณภาพเขาก็เลยต้องไปขนขวายในเรื่องของลาภยศสุขสุขสรรเสริญลาภคือเงินทองนะ กันก่อนนะให้มันพออยู่ได้ก่อนเสร็จแล้วมันก็มัวเมา เมื่อ หาแสวงหามากๆใช่ไหมครับไอ้พวกนี้มันเป็นกิเลส มันก็มัวเมามีความโลภไม่รู้จักพอ ศีลธรรมก็ คุณธรรมก็เลยเสื่อม ก็เลยมุ่งแต่เรื่องของเงินทองนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับความสุขทางโลกแล้วก็การแสวงหาการยอมรับ จาก บุคคลอื่นหรือจากทางสาธารณะ เรียกว่าลาภยศสุขสรรเสริญนะแล้วก็เมื่อไม่ได้เมื่อไม่มีบางคนก็หันไปประกอบอาชีพเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงเห็นอยู่บ่อยๆลุงเองก็เคยโดนโดนมาแล้ว <laughs> ทำนองนี้มันต้นนะชุกชุมมากมิจฉาชีพนะครับชุกชุมมากแล้วก็โจรผู้ร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิจฉาชีพใน ในอินเทอร์เน็ตนะนะอ่าพวกนี้หลอกลวงกันเยอะ โอเคนะ สถานการณ์ข้อสามสถานการณ์ในอนาคต นะครับในอนาคต ก็จะมี สามจุดหนึ่ง นะ มองเห็นอนาคตของประเทศเนี่ยว่ามันจะมีสภาวะการเหมือนเหมือนเดิมแต่หนักกว่าเดิมคือรวยกระจุกจนกระจาย คือความมั่งคั่งหรือทรัพยากรเนี่ย มันจะไปอยู่แก่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งผูกขาดด้านโอกาสนะครับได้โอกาสดีกว่าคนอื่นหรือในกิจการผูกขาดทั้งหลายแหล่นะครับมันจะไปได้ดีนะครับสังเกตดูรอบๆตัวเราเองสิว่าเราเห็นอะไรมากที่สุดทำนองนี้ต้นเราเห็นการผูกขาดหรือกิจการผูกขาดนะครับเห็นความเจริญรุ่งเรืองของกิจการผูกขาดเหล่านี้นะครับในขณะที่ กิจการ เอส เอ็ม อี กิจการของโชห่วยพวกนี้นะของ บุคคลทั่วไปเนี่ยหรือ โอท็อป เนี่ยมันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ หรือว่ารุ่งเรืองน้อยลงถอยลงไปทำนองนี้เป็นต้นนะก็ อันที่สองที่เราเห็นคือปากกัดตีนถีบทุกคนก็ดิ้นรนตะกายข้างฝา <laughs> นะครับดิ้นรนที่จะเอาตัวรอดให้พ้นจาก สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาคือความยากจนน่ะทั้งหลายแหล่นะครับ ข้อสามคือว่าหลายคนมีความกังวลลึกๆอยู่ในใจนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยกลางคนหรือวัยแก่ คือว่าจะใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณได้อย่างไรให้มันอยู่รอดตลอดปลอดภัยจนถึงวันตาย เอ๊ะเงินมันจะหมดก่อนตายหรือเปล่าวะ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะ ว่าเงินหมดแล้วเรายังไม่ตายเราจะทำยังไงดีวะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ถึงว่าเป็นสถานการณ์ในอนาคตนะของประเทศหรือของสังคม ยกเว้นประเทศที่เขามีรัฐสวัสดิการที่ดีซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าเราไม่ได้โชคดีที่ไปอยู่ในประเทศนั้นๆนะครับ ข้อ สามจุดสอง จำต้องนะจำต้องมองหาหนทางอยู่รอดแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องคิด ไม่คิดไม่ได้หรอกเพราะว่าคนเรามีสิทธิ์จะคิด <laughs> จำต้องหามองหาหนทางอยู่รอด หลักๆก็คือที่มาลงใน YouTube อัปโหลดกันใน YouTube คือให้เร่งปฏิบัติธรรม บอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะอยู่รอดได้นะครับ อันนี้เป็นต้นแต่สำหรับลุงแล้วเนี่ยปฏิบัติธรรมเพื่อจะละนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านี้เป็นอุปสรรคในการ กางกั้นความสำเร็จทั้งปวงนิวรณ์ห้าได้แก่ละหนึ่งตัณหาราคะ นะครับ ตัณหาราคะก็คืออ่าความ ความมักมากมากในกามนะครับอันที่สองคือความอยากเป็นนู่นนี่นั่นที่เรียกว่าภวะตัณหา นะครับ อันที่หนึ่งเรียกว่ากามตัณหาคือว่ามากๆในกามในกามคุณอันที่สองคือภวะตัณหาอยากเป็นนู่นนี่นั่นอันที่สามคือวิภวะตัณหาไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นอยากออกจากทุกข์อันนี้เรียกว่าว่า กามตัณหาอันที่สองคืออิจฉาพยาบาทอาฆาตมีโทสะอิจฉาพยาบาทอาฆาตนะครับอันที่สามก็คือมีความขี้เกียจง่วงเหงาหาวนอนอันที่สี่คือมีความฟุ้งซ่านนะครับ อันที่ห้าก็คือมีความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัยนะครับเน้นแค่ตรงนี้ล่ะเน้นแค่ปฏิบัติธรรมเพื่อละนิวรณ์เพื่อให้เราเป็นคนที่ดี มีกิเลสน้อย มันจะได้มีสติปัญญามากขึ้นเพราะว่ากิเลสก็คือเครื่องบดบัง สติปัญญากิเลสคือนิวรณ์ห้าหลักๆเนี่ยนะครับ มันก็คือเครื่องบดบังความสำเร็จหรือสติปัญญานี่เองนะครับ แล้วก็ พึ่งพาตนเองนะครับพึ่งพาตนเองนี่ก็คือมองไม่เห็นทางอื่นเลยตอนนี้ลุงก็มองไม่เห็นทางอื่นนะนอกจากทางเกษตรกรรมทางด้าน ปศุสัตว์นี่ลุงก็ไม่เอาเพราะว่าเป็นการค้าชีวิตสัตว์ซึ่งเป็นเป็นอาชีพที่ใน ในสังคมคนพุทธเนี่ยเขาไม่สรรเสริญกัน เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับประเภทที่ว่า ขายเลี้ยงวัวแล้วเอาวัวไปให้เขาเชือดเลี้ยงควายเอาควายไปให้เขาเชือดขายเอากินเนื้ออย่างนี้ทำนองนี้เป็นต้นเลี้ยงเป็ดไก่ก็เอาทั้งกินไข่กินเนื้อ <laughs> ทำนองนี้นะเลี้ยงปลาก็เอาปลาไปให้เขาทำอาหารทำเงี้ยนี่เรียกว่าอาชีพที่บิดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ควรกระทำนะครับ ลดได้ลดเลยนะ แล้วก็ น่าจะเป็นอนาคตนะที่ยืนยาวน่าจะเป็นการผลิตอาหารประเภทมังสวิรัตินะครับ อาหารโปรตีนมังสวิรัติคือสมัยนี้ก็มีโปรตีนจากพืชนะซึ่งมีคุณค่าใกล้เคียงหรือมากกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วยซ้ำไป ถ้าศึกษาดีๆนะไปดูดีๆนะครับเราก็จะพบว่ามีพืชบางตัวเนี่ยที่ให้โปรตีนได้ทัดเทียมหรือมากกว่าเนื้อสัตว์สามารถจะอยู่ได้ให้ทั้งแป้งทั้งโปรตีนอ่ะ เหมือนกับเรากินกินพืชชนิดชนิดนี้แล้วนะครับเหมือนกับกินข้าวแล้วก็กินเนื้อไปในในตัวไม่ขาดสารอาหารนะอืม ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอาชีพ ควรจะมีอาชีพหลายช่องทางนะตั้งแต่สองหรือสามช่องทางขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอาชีพเดียวอาจจะรายได้ไม่พอหรืออาจจะไม่มีความมั่นคงเพราะว่าเจ้านายเขาจะไล่ออกวันไหนก็ได้ทำนองนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าไอ้คนที่มาสมัครงานหรือหางานทำอ่ะมันมากเกินความต้องการในอนาคตข้างหน้าแข่งขันกันเยอะนะครับเราแข่งไม่ไหวแล้วก็ต้องมีอาชีพและหลายช่องทางเพื่อจะเป็น หนทางแห่งความมั่นคงในชีวิตของเราเองนะครับ แต่ต้องเป็นอาชีพสุจริตนะไม่ใช่ว่าไปเป็นแก๊ง call center หรือไม่ก็ไปหลอกลวงเขาไป หลอกให้เขาโอนตังมาจะให้โอนสินค้าให้จะส่งสินค้าให้แล้วก็พอได้ตังไปแล้วก็เงียบหายต้อมไปทำนองนี้นะอ่าไม่ทำอย่างนั้นนะครับ อ่าเพราะว่ามันจะทำให้เราตกต่ำลงคือเวรกรรมนะมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับมันจะเป็นการซ้ำเติมอนาคตของตนเอง อ่าคน คนไม่ศึกษาธรรมะก็จะไม่รู้เรื่องในเรื่องนี้นะ แล้วก็ถ้าคน ทำกรรมไม่ดีเนี่ยยังไม่ถึงระดับที่มันมีผลสูงทำให้เกิด วิบากซึ่งส่งผลในชาติปัจจุบันก็ยังคง รื่นเริงบันเทิงใจไปกับการทำความชั่วไปเรื่อยๆจนกว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย พอกำลังของวิบากกรรมตอนนั้น กำลังของอกุศลกรรมมันส่งผลให้เนี่ยก็จะโดนหนักนะโดนยืนยาว แล้วก็จะมานั่งโทษว่าเอ๊ะทำไมเกิดมาชีวิตนี้ถึงอาภัพอับจนจริงๆตัวเองทำมาก่อนทั้งนั้นนะไม่เป็นไม่มีเหตุบังเอิญนะครับมีเหตุมีปัจจัยเป็นสืบเนื่องต่อกัน นะ จากหนึ่งไปสองจากสองไปสามทำนองนี้เป็นต้นไม่มีว่าจากหนึ่งกระโดดไปสองหรือจากสองลงมาเหลือศูนย์นะทำนองนี้นะโดยไม่มีเหตุผลนะ มันมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราก็ไม่ประกอบอาชีพค้าหรือเบียดเบียนชีวิตสัตว์ นะครับเลี้ยงปลาเพื่อจะขายเอาเนื้อเลี้ยงสัตว์เพื่อจะขายเอาเนื้อ เอาเลือดเอาเนื้อเขาน่ะมันไม่ควรทำนะครับเลี้ยงได้ก็เลี้ยงเสียนะครับ อาชีพของพระอริยบุคคลเนี่ยท่านจะไม่ทำในสิ่งเหล่านี้เลยนะถ้าอยากจะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยอย่าทำอาชีพอย่างที่ลุงว่ามานะครับเพราะท่านจะเป็นไม่ได้หรอก นะครับ อย่าว่าแต่พระอรหันต์เลยพระโสดาบันท่านก็เป็นไม่ได้นะครับ โอเค อ่าต่อไปนะ ดังนั้นท่านจำต้องหาพื้นที่เกษตรกรรมที่สามารถทำได้โดยลำพังแรงงานตนเองนะอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาจะมองว่าท่านเนี่ยสติสตังไม่ดีจริงต้องนะครับ อ่าไปทำอะไรเรื่องโลกแตกเขาหัวเราะ <laughs> ท่านจะต้องทำได้ตามลำพังนะทำให้เห็นก่อนนะครับก็พื้นที่ไม่มากนะก็ แรงงานของท่านก็หนึ่งคนก็ประมาณสองถึงห้าไร่นะ ทำนองนี้เป็นต้นก็ก็ก็ทำได้ โดยการใช้แรงงานเพียงคนเดียวนะทำนองนี้เป็นต้น แต่ว่าพื้นที่อันนั้นจะต้องมีแหล่งน้ำใต้ดินคือแหล่งน้ำผิวดินเนี่ยยัง ยังพอที่จะ มองข้ามไปได้นะเพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมี ปัญหาด้านหนึ่งคือน้ำมันขาดน้ำผิวดินจะแห้งนะครับดินจะแตกและแหงน้ำจะแห้ง ถือถึงว่าถ้าไม่แห้งเนี่ยน้ำก็จะท่วมเหมือนกันเถอะ <laughs> นะครับนะมีสองอย่างคือมันไม่มีความพอดีละในสภาพสิ่งแวดล้อมในอนาคตข้างหน้านะครับมันเรียกว่าเป็นสภาพสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงนะคือไม่ขาดแคลนอย่างรุนแรงก็มีมากจนเกินความจำเป็นทำนองเป็นต้นนั้นแหล่งน้ำที่ยังพอเป็นน้ำสะอาดและก็ใช้งานได้เนี่ยก็น่าจะเป็นแหล่งน้ำใต้ดิน หรือว่าถ้าท่านมีทั้งสองอย่างได้ก็จะดีนะทำนองนี้เป็นต้นนะครับจะดีมากๆแต่มันจะหาได้ยังไงอะนะครับเพราะว่าใครๆก็ต้องการพื้นที่อย่างที่ลุงว่ามาใช่ไหมล่ะ ก็ต้องพยายามเสาะแสวงหาหน่อย แล้วก็ท่านจะต้องเตรียมหาพลังงานฟรี พลังงานฟรีคือพลังงานจากแสงแดดจากลมจากน้ำตกนะจากคลื่นในในในน้ำขึ้นในทะเลนะขึ้นในแม่น้ำตรงนี้ก็ได้นะ ท่านต้องหาความรู้ในสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ อย่าหวังพึ่งคนอื่นแต่จงเป็นที่พึ่งของคนอื่น นะครับแล้วมันจะมีความสุข เพราะการที่ไปหวังพึ่งคนอื่นนั้นท่านก็มีจิตใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าเอ๊ะเขาจะให้เราพึ่งหรือเปล่าวะ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้เนี่ยท่านจะมีความสุข นะครับเพราะว่าท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาให้แก่คนอื่นได้เป็นวิทยาทานก็คือเป็นการสร้างบารมีแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าธรรมทานนะครับ โอเคนะตอนนี้ ท่านเป็นที่พึ่งของของคนอื่นได้เนี่ยด้วยการเอาตนเองให้รอดก่อนนะแล้วจึงจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ต่อไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับสาธุชนกัลยาณมิตรและคนดี ท่านต้องพยายาม ช่วยเหลือเกื้อกูลคนดีนะให้เขาได้รับโอกาสให้เขา ได้รับความช่วยเหลือก่อน คนทั่วๆไป คนดีก็เป็นคนที่มีคุณค่าในสังคมเพราะว่าเมื่อคนเหล่านั้นอยู่รอดปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาจะทำตัวเหมือนกับท่านนั่นแหละนะครับคือเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับนะครับ ต่อไปตั้งอธิษฐานจิตขอเป็นคนดีมีศีลธรรม มีสุขภาพดีอายุยืนยาวแข็งแรง เพื่อกิจการโลกแตกโดยเฉพาะ กิจการโลกแตกก็คือกิจการเพื่อประโยชน์ส่วนตนไปพร้อมๆกับประโยชน์ส่วนรวม นะครับอันนี้เรียกว่ากิจการโลกแตกหรือ Win-Win Project <laughs> นะครับต่อไปนะไม่ยึดมั่นถือมั่นในความสำเร็จ พร้อมสละออกเมื่อยามต้องอพยพหนีภัยหรือยามจำเป็นนะครับเพื่อรักษาจิตมิให้ตกต่ำ แล้วก็ ครอบงำด้วยอกุศลเจตสิกนะครับหรือกิเลส ดังนั้นจึงต้องพร้อมด้วยหนึ่ง หาเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างที่ลุงกำลังหาอยู่เนี่ยแต่มันไม่ค่อยจะมีหรอก <laughs> นะเพราะว่าส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าลุงทำเรื่องไร้สาระ <laughs> ต่อไปนะ อ่าท่านต้องมียานพาหนะโลกแตกไอ้ยานพาหนะโลกแตกลุงเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไปหาดูนะอ่าสนใจก็ไปหาดูมันมันเป็นยังไงนะยานพาหนะโลกแตกเนี่ยนะครับ ต่อไปนะ ฮะท่านต้องมีเชื้อเพลิงและพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ย ลุง ลุงไม่ค่อยเป็นห่วงนะเพราะว่าถึงยามจำเป็นนะเราก็สามารถเอาขยะเอาเอาพลาสติกอะนะครับ แอล ดี พี อี เอช ดี พี อี พวกเนี้ยนะเอามาทำเชื้อเพลิงได้เอามาทำ เป็นน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันดีเซลได้นะครับก็น่าจะพอประทังไปได้เพราะว่าขยะมันคงจะล้นโลกอะนะคิดว่าอย่างนั้นนะอืม มันคงจะหาได้อยู่นะครับ ก็สมัยนั้นทำได้ประมาณสักสิบลิตรก็เดินทางไปได้ประมาณ ร้อยกิโลเมตรแล้วนะอืม ก็ไปไกลพอสมควรละอืมอยากเดินทางไปกว่านี้ก็ทำให้มันมากๆกว่านี้แล้วก็เดินทางทีเดียวนะครับ อ่าโอเคนะ อ่าลุงไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องน้ำมันพวกประเภทนี้เท่าไหร่ อ่าต่อไปอาหารที่ลุงเป็นห่วงคืออาหารนี่แหละนะครับเพราะมันต้องกินต้องใช้อาหารเนี่ยนะอาหารที่ไม่มีวันหมด ทำยังไงถึงจะหาได้อ่ะก็หาจากต้นไม้อ่ะนะ ก็เลี้ยงต้นไม้ไว้ปลูกป่าไม้เยอะๆปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ที่ให้อาหารได้ นะไม้ผลไม้ที่ออกลูกทั้งทั้งปีตลอดทั้งปีสมัยก่อนนั้นนะคนอินเดียเขาอยู่ได้ด้วยการบริ บริโภคผลไม้นะนักบวชนะนะโยคีสมัยพุทธกาลน่ะพระองค์ก็บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศนะครับในป่าในดงเนี่ยพระองค์ก็ใช้ผลไม้ในประทังชีวิต ก็อยู่ได้นะครับไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์ไม่ต้องใช้โปรตีนสูง นะครับ ไม่ต้องใช้ข้าว ก็ปลูกอะไรที่มันมี ออกลูกดกๆอ่ะแล้วมันออกลูกทั้งปีอ่ะแล้วก็พอกินได้ถ้ามันเหลือกินเนี่ยก็ไปทำตากแห้งนะครับเก็บแบบตากแห้ง แล้วเอามากินเช่นกล้วยอย่างเงี้ยนะกล้วยตากแห้งเนี่ยมันก็อยู่ได้ข้ามปีนะครับอยู่ได้สบายๆนะครับ ต่อไปน้ำสะอาดน้ำสะดวกน้ำสะอาดที่ปลอดภัยก็ต้องเป็นแหล่งน้ำแนะนำว่าเป็นแหล่งน้ำใต้ดินนะไม่ใช่น้ำผิวดินนะครับเพราะน้ำผิวดินนี่ตัวจุลินทรีย์มันเยอะ ไอตัวพยาธิตัวยึกยือมันเยอะ นะครับ เอามันก็ไปฝังตัวอยู่ในระบบกรองน้ำมันนะ นะอืมไม่ค่อยดีหรอก ไปใช้น้ำใต้ดินลึกๆหน่อยนะอย่างน้อยๆก็เกินสี่สิบเมตรขึ้นไปอ่ะถึงจะเป็นน้ำที่พอสะอาดได้แต่ต้องระวังเรื่องความกระด้าง ความกระด้างหรือหินปูนในน้ำเนี่ยมันสูงอาจทำให้เกิดเป็นนิ่วได้ก็ต้องหาวิธีการกำจัดหรือบำบัดมัน ด้วยการเอาไปต้มนะครับเพื่อกำจัดความกระด้างหรือเอาไปต้มแล้วเอาไปกลั่นทำให้เป็นน้ำกลั่นแล้วเอาน้ำกลั่นมาใช้งานอีกทีหนึ่งนะอืม ต่อไปยารักษาโรคนะก็มีทั้งยาแผนปัจจุบันและยาแผนโบราณ พวกสมุนไพรเนี่ยก็หาไว้บ้างหาความรู้ไว้บ้างไปซื้อหนังสือตำรายาสมุนไพรเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับเวลาจำเป็นขึ้นมาไม่มีหมอเพราะหมอคนไหนจะมาอยู่กับเราอ่ะ <laughs> มันน้อยนะปริมาณหมอในในสังคมเนี่ยมันน้อย อ่า อ่าพันคนจะมีหมอสักหนึ่งคนไหมล่ะนะครับมันไม่มีนะครับหายากก็ต้องเป็นหมอเองอ่ะ รักษากันตามมีตามเกิดยาพื้นบ้านก็ว่าไป นะครับต่อไปก็คือ อ่าเสื้อผ้าอาภรณ์อาภรณ์ที่เหมาะสมเครื่องนุ่งห่มอากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ เช่นว่าถ้ามันเกิดโพลชิปการสลับขั้วโลกขึ้นมาเนี่ย ไอพื้นที่ในพื้นที่ ที่ร้อนชื้นอาจจะเป็นพื้นที่มีหิมะตกทั้งปีก็ได้ใครจะไปรู้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องอพยพใช่ไหมครับมีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตและการเดินทางการประกอบอาชีพ อ่าทำนองนี้เป็นต้นนะอืม แล้วก็ที่สำคัญคือว่าถ้ามันไม่เกิดสภาวะอย่างที่ลุงพูดมาเนี่ย ดูบรรทัดสีแดงนะ สังคมคนแก่คือภัยพิบัติตัวจริงนะเป็นภาระของลูกหลานอย่างน้อยพวกท่านทั้งหลายซึ่งเป็นคนแก่เหมือนลุงเนี่ยก็จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานมากนัก ทำตัวให้มีรายได้ตอนแก่บ้างนะครับ ลูกหลานก็จะไม่ต้องไปเลี้ยงดูท่านมากหรือถ้าท่านประสบความสำเร็จ ค่อนข้างจะดีหรือยอดเยี่ยมนะลูกหลานท่านจะจะจะได้อานิสงส์จากสิ่งที่ท่านประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าเวลาแก่ตัวลงมาลูกหลานก็จะสบายนะครับ ทำทุกอย่างเพื่อลูกหลานแต่ว่าไม่ใช่ทุจริตคอร์รัปชันกอบโกยทรัพย์สมบัติของส่วนรวมไปให้ลูกหลานหรือไปเก็บไว้ให้ลูกหลานให้วงตระกูลตนเองนะเพราะอย่างนั้นน่ะมันจะทำให้ท่านวายชนไปแล้วน่ะท่านอาจจะต้องเป็นขอทานหน้าประตูบ้านของลูกหลานท่านก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> โอเคมีแต่เพียงเท่านี้นะ คลิปนี้สวัสดีครับ